โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนไม่กินอาหารกันหรอคะทุกคนนั่งจ้องหนูกันหนูชิมเลยได้ไหมอ่ะหิวแล้วอ่ะอืืมมออร่อยค่ะอร่อยจิ้มลองเบล้งบ้างบอ้ง นี่พี่พี่ทานแบบนี้ตลอดเลยป่ะคะตลอดเลยตลอดเลยหรอกินจุกินเผ็ดกินแบบกินจุกินเผ็ดกินเด็ดต้องกินรสจัดมันต้องมีตัวช่วยนี่แหละครับผู้ชมครับเนี่ย อันฟ้าคาร์บฟิวพัทนะครับตัวนี้ฮะหนึ่งช้อนสามารถทดแทนผักได้ถึง10กิโลกร,รัมเลยนะครับ <Wow. S 1> ใครที่ชอบกินสุกๆดิบๆกินแบบพวกกินเผ็ดบ่อยๆกินของย่างกินของหมักของดองนะครับ <S <S ตัวนี้ครับช่วยล้างลําไส้ช่วยล้างสารพิษในลําไส้ด้วยนะครับใครที่ไม่ได้แบบดีท็อกค์ลไส้เลยแนะนําเลยกดไลย้อนหรือว่าท้องผูกคือร่างกายคนเราเนี่ยถ้ากินไปแล้วมันขับออกมาดีผิวเราก็จะสวยไม่เป็นฝ้านะครับ ซื้อสแถมหนึ่งนะครับนี่เลยซื้อสแถมหนึ่ง999บาทไม่พอครับแถมขนาดพกพาอีก1กล่องในราคา999บาทเท่านั้นนะครับฝากตัวนี้เลยพี่อิทก,กิมมานานการันตีเลย